ค่ะ สวัสดีกับอีกหนึ่งคลิปกับบ้านสวนรักเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นรีวิวนะคะ เป็น บอนสีสี่ชนิด เป็นบอนสีพื้นบ้านที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ หรือว่ามีร้านค้าที่แนะนำสั่งเป็นชุดได้เลยนะคะ ตอนที่ช่องบ้านสวนรักเลยสั่งมาชุดนี้ในราคา เจ็ดสิบเก้าบาท ตอนนี้ร้านค้าเขาก็จะมีปรับขึ้นปรับลงมี เจ็ดสิบเก้า บ้าง เก้าสิบเก้า บ้างนะคะ ร้านค้าร้านนี้ ก็เดี๋ยวจะขึ้นร้านค้าแนะนำให้ด้วยนะคะ ก็ชุดนี้อะค่ะ ก็เป็นชุดเริ่มต้นที่รีวิวครั้งแรกจริงๆเลยอะกลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆของช่องบ้านสวนรักเลย ได้เลยนะคะ อันนี้ก็สั่งมาเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะคะ ก็ถ้าเดือนกันยาก็จะถึงหนึ่งปี ก็ปลูกได้สองรอบแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือรอบใหม่นะคะ ก็เขาก็มีพักหัว มีแยกหน่อ มีอะไรไปบ้างนะคะ อย่างตัว สาวน้อยประแป้งตัวนี้นะคะ ช่องบ้านสวนรักเลยเอง จุดเริ่มต้นก็มาจากตัวนี้ก็คือที่บ้านมีนะคะ แต่พอดีว่าได้สั่งชุดนี้ไปนะคะ ขอเปลี่ยนเป็นชนิดอื่น แต่ร้านค้าเขาก็ เกิดความผิดพลาดหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เขาก็เลยส่งแบบนี้มาให้ด้วยสาวน้อยประแป้งมาให้ด้วยนะคะ แต่ก็จะมีทางของบ้านตัวเองที่ปลูกพื้นบ้านอยู่แล้ว แล้วก็เป็น มาเป็นชุดด้วยนะคะทุกคน ใบเล็กใบเริ่มต้นที่เขาเกิดมาใหม่ๆเลย เขาจะยังไม่มีสีนะคะ จะคล้ายๆตัวนี้ จะไม่มีสีสันหรือว่ามีแต้มขาวมาบ้าง หรือแต้มแดงมาบ้างนิดนึงนะคะ หรืออาจจะจะไม่มีสี มีบ้างไม่มีบ้างแบบนี้นะคะ แต่พอใบใหญ่ขึ้นโตขึ้นเขาก็จะเริ่มมีสีนะคะทุกคน ค่ะก็ก็เป็นแบบนี้นะคะสำหรับสาวน้อยประแป้งค่ะ เอ่อบอนตัวแรกที่แนะนำนะคะ บอนตัวที่สองค่ะ ก็จะเป็นเป็นตัวลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ใบแรกที่เขาเกิดมาก็จะเป็นใบเล็กๆคล้ายๆใบนี้นะคะ ทุกคนออกมาจะมีแขบหรือว่าอาจจะเหมือนเป็นใบเขียวเหมือนสาวน้อยประแป้งเมื่อสักครู่ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นแขบเป็นเขียวอ่อนเขียวแก่บ้าง แต่แต่เส้นเขาจะแดงนะคะทุกคน แต่ ค่ะ อันนี้อันนี้ก็ยังกัดไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ ส่วนใบที่เขาแก่จัดหรือว่ากัดสีหรือหัวที่แก่เขากัดเต็มที่แล้วก็เขาก็จะใบใหญ่สวย แต่ก็ถือว่ายังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ของปีที่แล้วที่ ของช่องบ้านสวนรักเลยก็มีใหญ่กว่านี้ก็มี อันนี้ก็เล็กลงไปอีกนะคะ อันนี้ก็ใหญ่หน่อยค่ะ ก็ สาวน้อยประแป้งก็เหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วก็ใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะทุกคน แล้วก็รูปเก่าๆได้ อันนี้เป็นตัวที่สามค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำคืออ่าเป็นบอนสีนกกระทานะคะทุกคน เอ่อตัวนี้ ก็เป็นบอนสีที่เป็นบอนสีพื้นบ้านที่ปลูกง่ายหาซื้อได้ง่ายนะคะ ราคาถูกค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นชนิดที่สี่ค่ะทุกคน ใบเล็กเขาก็จะออกเขียว บางใบก็จะไม่ก้านนะคะเอ่อจะ ก็จะมีก้านแล้วก็จุดขาวบ้างนะคะทุกคน ก็จุดขาวมีจุดแดงแต่แต่ตัวนกกระทาปีนี้ยังไม่เห็นใบใหญ่เท่าไหร่นะคะทุกคนยังรุ่นประมาณนี้อยู่แต่ของบ้านสวนรักเลยก็มีหลายกระถางแต่ตัวนี้ก็เอามาเป็นตัวอย่างนะคะใบใหญ่กว่านี้ก็มีนกกระทาจุดชมก็มีนกกระทาธรรมดาก็มีแต่ตัวที่เอามาให้ชมจะเป็นนกกระทาธรรมดาจะไม่จุดชมนะคะทุกคนถ้านกกระทาจุดชมเขาจะ มีจุดแดงๆหรือว่าใบที่แก่จัดจริงๆเขาก็จะแดงจริงๆนะคะทุกคนอันนี้เขาก็กำลัง สวยค่ะทุกคนก็ ใบเล็กเขาก็จะแถบเขียวหรือไม่ก็แถบจะออกชมพูนะคะนกกระทาจะไม่ค่อยแดงนะคะ ก้านใบเขาอะค่ะจะไม่ค่อยแดงจะออกชมพูส่วนลูกไม้ป่าเขาจะแดงนะคะทุกคน ตัวต่อมาตัวที่สี่ตัวสุดท้ายของเราค่ะ ก็จะเป็นอีเหนาค่ะ ใบเล็กเขาก็ โอ้อันนี้เป็น นกไอสาวน้อยประแป้งนะคะทุกคนไม่ใช่ตัวนกไอ อีเหนานะคะใบเล็กเขาก็จะเขียวค่ะทุกคนจะไม่ค่อยป้ายขาวเท่าไหร่นะคะอันนี้คือใบที่เริ่มป้ายแล้วนะคะทุกคน เล็กจริงๆคือจะเขียวเลยนะคะทุกคน แล้วก็จะมีรุ่นเริ่มป้ายขาวเป็นจุด รุ่นขาวแต่ไม่เยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยังเป็นของช่องบ้านสวนรักเลยยังเป็นนกกระทาขาวเขียวอยู่ยังไม่กัดขาวเต็มใบนะคะ ยังไม่มีใบไหนที่กัดขาวเต็มใบ ปีนี้ปีแรกค่ะที่นกกระทาเอเอสะตัวอีเหนา เป็นอีเหนาใบใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้ใบใหญ่ขนาดนี้ใหญ่สุดก็จะประมาณแค่นี้สำหรับปีที่แล้วอันนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมานะคะแต่ก็ไม่ได้แบบ ใหญ่หวือหวาเลยใหญ่สุดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวรอดูปีนี้ว่าจะเห็นอ่าอีเหนาของเรากัดขาวไหมอะค่ะ เพราะว่าก็เป็นปีที่สองที่เริ่มอ่าปลูกอีเหนา นะคะก็เข้าเออไม่ใช่เริ่มปีที่สองนะคะทุกคนยังไม่ครบรอบหนึ่งปีนะคะเดือนกันยาถึงจะครบรอบหนึ่งปีนะคะทุกคนส่วนตัวสาวน้อยประแป้งเนี่ยคือครบรอบหนึ่งปีจริงๆนะคะเพราะว่าเริ่มปลูกประมาณมีนาเมษาเอ่อพอมาดูคลิปใน YouTube อะค่ะเริ่มเห็นมีกระแสบอนสีนะคะก็มาเห็น แม่บอกว่ามีอยู่ในสวนตัวเองก็มาหานะคะทุกคนแล้วก็เอาไปปลูกใส่กระถางนะคะทุกคน ก็ได้ต้นแรกไปซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่ใบใหญ่มากนะคะแล้วก็มาอีกรอบนึงก็ได้อีกสองสามกออีกค่ะทุกคนแล้วก็เอาไปแบ่งให้เพื่อนที่ทำงานเยอะเลยค่ะ ส่วนก็มีแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นตัวซื้อด้วยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จะพูดถึงความแตกต่างสำหรับลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ กับ เป็นนกกระทาหน่อยหนึ่งนะคะ เขาจะคล้ายกันนะคะ ทุกคนก็สังเกตดีๆ ตัวหนึ่งจะก้านออกชมพู ตัวหนึ่งจะก้านออกแดงนะคะ ทุกคนถ้าต้นเล็กเขา ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ทุกคนส่วนตัวอื่นเนี่ยแยกง่ายอยู่แล้วค่ะ แค่จะใบแรกเนี่ยอาจจะเป็นเขียวนะคะ แต่อย่างอิเหนาเนี่ยก็จะมีทั้งก้านเขียวก้านดำนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้เสมอไปนะคะ แล้วก็ส่วน ตัว นี้ก็จะเป็นก้านลายๆจุดๆนะคะ นกกระทา ส่วนลูกไม้ป่าก้านดำเขาก็ก้านดำตามชื่อเขาอยู่แล้วนะคะ ก้านเขาจะดำเลย ส่วนนกกระทาเขาก็จะก้านเขียวเขียวแล้วก็มีเส้นดำนะคะ ทุกคน คล้ายๆกับอิเหนานะคะ ทุกคน ก็ วันนี้ก็จะขอจบคลิปการรีวิว ชุด เป็นชุดต้นไม้นะคะ ชุดบอนสีนะคะ ทุกคนพื้นฐานสำหรับแนะนำมือใหม่ สำหรับการปลูกบอนสีที่ควรมีนะคะ หรือว่าสั่งเป็นชุดจากร้านค้าแนะนำที่ทางช่องบ้านสวนรักเลย แนะนำเลยก็ได้ แต่ แต่ถ้าใครไม่อยากเริ่มต้นตั้งแต่เป็นหัวนะคะ ทุกคนอีก ทางหนึ่งคือร้านเขาจะมีแบบเป็นต้นนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาท ทุกคนในต้นที่ สี่สิบเก้า บาทนะเขาก็จะมีหัวให้ด้วย แต่ก็คือเขาพอเรามันเป็นใบมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีหลายร้านเลยค่ะ ที่ว่าจะมีช่วงส่งฟรีของ Shopee หรือทาง Lazada ทุกคนลองไปหาดูนะคะ ทุกคน ทุกคนสั่งเป็นต้นมาเลยก็ได้ค่ะ สี่สิบเก้า บาท เพราะว่า เราจะได้ดีกว่ากันนะคะ ตรงที่ว่า ถ้าเราซื้อหัวเนี่ย ถ้าชุดนี้ก็ เก้าสิบเก้า นะคะ ทุกคน ทุกคนก็ลองหารดู มันก็ สามสิบ กว่าบาทแล้วนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนสั่ง ช่วงโปรหรือมีคนส่งฟรี สั่งทีละสองต้นก็ได้ค่ะทุกคน หรือว่าแยกออเดอร์ทีละสองออเดอร์ก็ได้นะคะทุกคน คือถ้าเราทำแบบเนี้ยเราจะได้ต้นที่มีใบแบบนี้ขึ้นมาเลย อาจจะมีใบสองใบสามใบสี่ใบนะคะ หรือว่าอาจจะมีมาประมาณนี้ สี่ห้าใบประมาณนี้มาให้ อันนี้คือต้นหนึ่ง ที่เหลือเราก็มาเลี้ยง แล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็จะขึ้นใบมานะคะ เพราะว่าเขาร้านค้าเขาให้หัวมาอยู่แล้ว แล้วเราก็เห็นเลยว่าเป็นบอนชนิดไหน เราไม่ถูกหลอกแน่นอน คือสั่งเป็นต้นเลยนะคะทุกคน เป็นต้นแบบถุงมาเลย เรารับรองว่าเราจะไม่ถูกหลอก แต่อย่างช่องบ้านสวนรักเลยเอง เอ่อ เคยผิดหวังตรงที่ว่าสั่งทับทิมเม็ดแดงนะคะ ทับทิมเม็ดแดง ทับทิมเม็ดเล็กอะค่ะทุกคนมา แล้วได้มาเป็นตัวนี้ค่ะ สาวน้อยประแป้งมีอยู่หัวหนึ่ง แล้วก็สลับกันระหว่างผีเสื้อ อ่า ตัวผีเสื้อชมพู เอ่อ ตอนแรกกับอิเหนาเนี่ยแหละค่ะทุกคน ก็สลับกันไปกันมา แต่ก็ถือว่าร้านนั้นก็โอเคอยู่ จะมีร้านเดียวคือร้านทับทิมเม็ดแดงที่เขาส่งเป็นสาวน้อยประแป้งมาให้นะคะทุกคน ส่วนทับทิมเม็ดใหญ่ก็รอนานมาก แต่ก็โอเคค่ะทุกคน คือร้านค้าทุกร้านบางร้านก็จริงใจ บางร้านก็ไม่จริงใจนะคะทุกคน เราก็ดูร้านค้าด้วย หรือไม่ก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งคือสั่งเป็นแบบต้นมาเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ช่องบ้านสวนรักเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณและติดตาม เอ่อ ช่องบ้านสวนรักเลยในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ เอ่อ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เอ่อ ช่องบ้านสวนรักเลยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ